สถานการณ์เศรษฐกิจตกต่ำค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้น ในขณะที่รายได้ไม่เพิ่มขึ้นเป็นความทุกข์ยากที่หลายคนกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ความรู้สึกท้อแท้หมดหวังสิ้นหวังเป็นสิ่งที่เข้าใจได้แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องไม่ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความรู้สึกเชิงลบเหล่านั้น ต้องพยายามมองหาความหวัง และหนทางข้างหน้า ในด้านการใช้ชีวิตเราอาจต้องปรับตัวลดการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลงอดออม และบริหารจัดการเงินอย่างรัดกุมในขณะเดียวกันก็ควรมองหาโอกาสที่จะเพิ่มรายได้ไม่ว่าจะเป็นการหารายได้เสริมเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้ตัวเอง หรือแม้แต่การเปลี่ยนอาชีพไปสู่สายงานที่มั่นคง และมีรายได้ดีกว่าการปรับตัวเป็นสิ่งจำเป็นในยามวิกฤต ในแง่จิตใจพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าทุกหย่อมไม่ตกถึงผู้ไม่เกิดนั่นคือตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ก็ย่อมต้องเจอกับความทุกข์ความผันผวนปรวนแปรเป็นธรรมดาของโลกเราควรทำใจยอมรับ และก้าวผ่านมันไปให้ได้ไม่ควรยึดติดกับสิ่งที่เป็นอยู่จนเกินไปเพราะทุกอย่างไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงได้เสมอ การหมั่นทำสมาธิภาวนาจะช่วยให้จิตใจสงบนิ่งไม่วุ่นวายหรือเศร้าหมองจนเกินไปให้กำลังใจที่จะก้าวต่อไปอย่างมีสติพุทธศาสนายังสอนเรื่องโยนิโสมนสิการคือการคิดแบบแยบคายมองทุกเรื่องในแง่มุมที่ถูกต้องเห็นทางออกของปัญหาไม่จมอยู่กับความทุกข์การคิดเชิงบวกโดยไม่ประมาทจะทำให้เราผ่านวิกฤตนี้ไปได้ นอกจากนี้ชีวิตคนเรายังต้องพึ่งพากันและกันหากท่านรู้จักใครที่กำลังท้อแท้สิ้นหวังลองเข้าไปพูดคุยรับฟังช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้กันและกันการช่วยเหลือผู้อื่นยังช่วยให้เรารู้สึกมีคุณค่าในตัวเองและได้เห็นว่าความทุกข์ของเราเทียบกับคนอื่นๆแล้วก็ไม่ได้หนักหนาเกินกว่าจะผ่านพ้นไปได้เสมอไป อย่างไรก็ตามการแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่ต้นเหตุย่อมต้องอาศัยการบริหารประเทศที่ดีมีวิสัยทัศน์ซื่อสัตย์โปร่งใสเพื่อสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนและกระจายความมั่งคั่งสู่ประชาชนทุกระดับสิ่งนี้อาจต้องอาศัยเวลาและความร่วมมือจากหลายภาคส่วนแต่ประชาชนจะต้องติดตามตรวจสอบและเรียกร้องให้รัฐบาลแก้ปัญหาอย่างจริงจังอย่าปล่อยให้ความสิ้นหวังกลายเป็นความเฉยชาจนละเลยหน้าที่พลเมืองที่จะช่วยกันพัฒนาประเทศให้ดีขึ้น ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ด้วยความไม่ย่อท้อมีสติและเห็นอกเห็นใจต่อกันเชื่อว่าหลังสายฝนย่อมมีสายรุ้งรออยู่เสมอขอให้ทุกท่านพบความสุขและความเจริญก้าวหน้าในชีวิต